อ้าเฮ้ยเฮ้ยช้า สำหรับลืมพูดซิบกับยายแหลมเดี๋ยวตบไทยให้ได้อล่ะเด้อ ลานี่ได้ใหญ่บ่แม่นลาพุ่นเด้ อาละฮานี่จักก้าวเรื่องจักก็เลยเลยท่านนกกระยังขาวเป็นเด้อแม่ผลงานเพลวเปล่าเพลวเผาเก้าก่อนสอนสี่ท่านอาจารย์ป่าพันไหวบาพันไหวในก่อนนอนหามานี้ท่านดิ่งเด้อแม่นรักธรรมจำไม่เด้อเด้อแม่นพี่น้องพี่น้องฟังเร็วห้ำฮอนห้ำฮอนแล้วผู้จักก้าวโยนจักก้าวโยนมาขามานบจักก้าวโยนมาขามานบพันลายาเด้อละแม่นมีครบมีครบสี่คนเต็มที่จำได้บ่ละเมียสี่คนนั่นผู้ใดแน่ พันลายาระแม่นมีครบมีครบสี่คนเต็มที่เป็นสติก็แม่นน้ำพร้อมเพียงพร้อมงำกันสู่อย่างมีเมียนอนเนื้อแม่นแนบข้างแนบข้างเพียงพร้อมสี่คนผู้เริ่มต้นสวสุธรรมาผู้เริ่มต้นสวสุธรรมาสุธรรมากับผู้งามอยู่เด้ ผู้เริ่มต้นสวสุธรรมาผู้ที่สองสวสุนันทาผู้ที่สามสวสุจิตตาจิตตาจื้อจำเอาไว้สุชาดาระละแม่นคนไทยคนไทยเมียไปที่สี่ปานมาผู้งามก็มูแท้ สุชาดาระละแม่นคนไทยคนไทยเมียไปที่สี่บ่มีความเด้อแม่นเดือดร้อนเดือดร้อนกันเทอย่างใดเท่าเกิดมาแล้วกะได้แล้วกะได้หวังวันทานทานกะได้หวังวันทานทานกะมาผ่านโพธิญาณที่ยันเจตกันนำสร้างนำสร้างกะไล่ร่วมตาให้ได้ลำกันสร้างหัวบ่ยิ่งเด้อแม่นเข้ารวมเอารวมในเรื่องเรื่องทานการทั้งหน้าเด้อละแม่นมังพละมังบางผุ่นยิ่งรวมทางทานด้านผู้สูเด้อละแม่นธรรมาธรรมาผู้เป็นเมียต้นอยากบำเพ็ญเด้อแม่นบนสร้างบนสร้างในตั้งเป็นประโยชน์จิตใจใสเด้อแม่นอยากสร้างอยากศาสนากองหอมผัวกะไล่บอกเด้อแม่นสร้างไม่บอกสร้างไม่ทำตาติดสนิทกะไล่ติดเด้อแม่นสินหมุนสินหมุนเปียเก่าในช่างถึงมันยกเด้อแม่นโซปาโซโซปาสลาก็สุตมาด้านหน้าสู่เด้อแม่นนันทานันทาผู้เมียสองนั้นอยากขอปันเด้อละแม่นบุญร่วมทำบุญว่าห่วมพีสร้างศาลาข้าง นี่อยากมีผม ว่าส่วน น้ำ ไผสีนัง กะนังผู้ใดบ่นังกะยืนต่อเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวแน่อย่าเผาเขียวเด้อพอ ตอนนี้บ่ฮู้จักว่ามันเมียติมาอยู่ลีขันฮู้ว่ามันเมียก็หาหม่องลงในแม่พะนะ อยากมีหุ่นว่าส่วนน้ำแล้วพ่อคิดแล้วเท่านั้นก็ส่วนมันอยู่ในใจ เสียงขี้กับเสียงแค้นคือบ่ค่อยเข้ากันปานใด ถือกันบ่ล่ะ อันนี้ดวงไม่เตะ เราพ่อคิดแล้วเท่านั้นกะสนมันอยู่ในใจพ่อแม่เอ้ยคนที่ไปมา พักดอกที่ศาลานี่นี่ละคนในมีสาน้ำค่อยกินและอาบย่ำมาอิดไม่ลาไว้พอไรว่าพังทรงพ่อตกลงใจแล้วขุดสะโบกกรณีติดไว้กับศาลาดอกที่ผัวนอแปลงไว้ ละส่วนว่าส่วนเมียสามวานั้นสุจิตาวานั้นนั่งได้ปลูกสวนดอกไม้ให้คนดมว่าชมกินบุพางามตลอดสิ้น มีไว้ว่าสุอัลบาดนี้ส่วนว่าสุชาดาวานั้นดอกเมียสี บ่มีหยังไปใส่เบิดละบัด คือเห็นแต่ตะนั่งสนมเสนาขาอามาตย์เนาะแม่เอ้ย ละส่วนว่าสุชาดาวานั้นดอกเมียสีบ่มีหยังในใจหวังความคิดว่าแต่ผัวนอทำแล้วเลยบ่มีหยังแล้วบ่มีหยังนอจากยางแต่งแต่ตัวเฝ้าแต่บ้านไว้ท่าแต่งว่าแป้งตัวนี่ละคิดว่าผัวทำแล้วบุญสิเราไปใสจะต้องไปถึงเมียส่วนบุญเจ้าหนุนคำและกรรมที่ทำเอาไว้ก็มีจริงเนาะคือว่าข่าวมาคะมารบพ่อรับจากชาตินั่นเลยไปขึ้นสู่สวรรค์แล้วพ่อแม่เอ๋ยพ่อรับจากชาตินั้นได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์เสวยอาหารทิพย์ดอกอยู่ทั้งสวรรค์ป่าแล้วผลบุญ สิไปใส่บ่ท่านได้ลงอยู่แหม สิเมียจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่จับมัดไว้ข้างต้นคูนเด้ เอาขอบคุณขอบคุณเด้อน้องเด้อนะคะพอกันไม่ออกกฐินเด้อพี่น้องจักกะลาดพี่ไม้ขอบพระคุณหลายๆน้องสาวที่มาให้กำลังใจ จังสั่นตัวคือแม่นสิแม่นสาวเอ็มกับหญิงนี่บ่เป็นเมียซี แล้วผลบุญที่เคยเป็นวานาสร้างศาลาแต่ปางก่อน สิไปใส่อีกแล้วเด้อกัน สักให้ขอบลองซะ สุธรรมาสุนันตาสุจิตากาได้ไปเกิดพร้อมสวรรค์พุ่นบ่ห่วมกันและส่วนว่าสุชาดาวานันดอกเมียสีบ่มีหยังในใจปังความคิดว่าแต่ผัวเราทำแล้วเลยบ่มีหยังแล้วบ่มีหยังนอกจากยางแต่งแต่ตัวเป่าแต่บ้านไว้ทาแป้งว่าแต่งตัวและคิดว่าผัวทำแล้วบุญสิเราไปใส่จะต้องไปถึงเมียส่วนบุญเจ้าหนุนกรรมกรรมที่ทำเอาไว้ก็มีจริงนอกคือว่า พ่อแม่เอ๋ยส่วนบุญนอกก็ แล้วผลที่ทำมาไว้ก็มีจริงเนาะคือว่าพ่อรับจากชาตินั้นไล่ไปเกิดเป็นพยินพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เหลือแต่นางสุชาดาบ่ได้ขึ้นสวรรค์น้ำมู เขียนจังไหนล่ะบัดเนี่ย มันจะสิได้พอเท่ามาคามานพเพราะว่าบ่ได้ไปพบพ่อกันกับเท่ามาคามานพก็เลยเกิดไปเป็นนางนกกระย่างขาวอยู่รอหนองตะข้องน้ำวาสันขาดอย่างเดียวแต่น้องสุชาดาลาผู้ที่บ่ได้สร้างสาราทำจะนำ เมื่ออีหลีเตใหญ่ ใส่กำเก่าที่มีอยู่ ได้เกิดเป็นนอนกน้อยได้เกิดเป็นนอนกน้อยนกกำหอยต่างแต่ลางนกกำหอยต่างแต่ลางนกระวังเออ ไอ้นอ โอ้ยนอ โอ้ย ดาโอ้ยละนา เอายาวใส่แค่ในแม่ยาเจ้าภาพจากบาทได้ล่ะอะอันนี้เพิ่นก็จังได้ว่าสร้างนำทำบุญกันมาแล้วจังสี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เด้อแม่เด้อผู้ใดทำผู้นั้นก็ได้ในภาคธรรมบทเพราะฉะนั้นแล้วผัวกับเมียเฮ็ดเพื่อกันก็บ่ได้ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากได้บุญได้กุศลต้องเฮ็ดเอาท่านเอาเออคือจังบุญกิริยาวัตถุสามเติมแถมในช่วงสุดท้ายซะก่อนเนาะแม่เนาะ แต่ตาเลยเลยหกทุ่มมาบ่ท่านได้ล่ำใส่แค้นจะก่อนอยู่มายุรีบัด เด็กมากกะสิใส่แรงงานหมอแค้นจักหน่อยซะก่อน เอาละฮะนี่ก็บนบนนี่บนบนนี่ก็มีมาหลายส่วนบนบนนี่ก็มีมาหลายส่วนตามจำนวนเพิ่นแบ่งหลายแบ่งแม่บารีเองยินลีในเบิ่นนี่บอกเกี่ยวก่อนนำมาในเบอร์นี่บอกเกี่ยวก่อนถามบุญกิริยามาตุสกแตงตำรียิงละผู้ยิงใส่บอมบัมเป็นละตกไปยิงใส่บอมบัมเป็นละตกไปหนึ่งทะไมบุญสำเร็จเสร็จขึ้นได้ใจทั้งต่อทานตกหมูมาละทกทานใครละทกหมูมาละทกทานใครเห็นเป็นวัตถุเงินและทองและต้องประสิ่งของท่านใดคนจนในหน้าตาทุกข์ยากคนปีการข้อตั้งให้ซ้ำเอสมกรรมสั่งแต่งมาท่านเสื้อผ้าเครื่องนุ่งแนวถือท่านเสื้อผ้าเครื่องนุ่งแนวถือผู้ขาดตีละผู้ขาดมือหาดมือรกจนหนหายผลท่านใดท่านไม่ใส่แจมใส่แจมใส่แจมมาเทวาคอยแนม เทมในบุญละบาลังเอสัมเอสับสงดาบารังวางหานาสุกังบาลังหานังสุกังบาลังผลบุญ เรายังสุขสันต์เต็มที่ด้วยพลังเราดีด้วยพลังเราดีบารมีส่งไปสบานโพนใบโลกาลพลบหัดปานสารุกสุขสารพัฒนาไม พัฒนาไมและผู้ใจเฮานั้นถือตาลาเป็นใหญ่อย่างที่สองคือศีลลำไม่บุญสำเร็จเสร็จขึ้นได้ใจตั้งต่อศีลใจรักษาตลอดศีลตาบหลอดศีลทุกอย่างสิขามีสัจจะกระเดเมนใจจริงใจจิก็บ่มีบ้านเบลเห็นหมุนในสนใจก็บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนละผลตามมาความเปลี่ยน เด็กมาแล้วเหลืออยู่ผู้เดียวบัดเนี่ย เจ้าของเคียงเสียงนี่ละ อ้าวสู้เข้าไปพ่อ เรียนพี่น้องจำไว้อย่าลืมอย่าลืมศีลบารมีอย่าลืมศีลบารมีเป็นอาณาที่รักษาให้มาสาก็สนุกหวานสาก็สนุกหวานลาจะสุขสันต์ด้วยศีลบายเราอบอุ่นทางใจ เราจะสุขสดใสด้วยศีลบายสมใจทุกวัน สมใจทุกวันภาวนานั้นพี่ซ้ำตามโมหาปนาศึกษาให้ห่วมให้หูรีและประพฤติตามหาวานายังให้คำยาให้ข้าพเจ้าจือจำสาคือสินทานภาวนาบุญกิริยาวาตูซ้ำนี่ปติหัวก่อคนเล่นเป็นเรื่องตีหัวก่อคนเล่นเป็นเรื่องจันสุนทรใช้รงเรื่องเพิ่นแต่งให้ฉันได้ปันเปียมอต้องทำอะไรมอต้องแก้บอต้องแก้ละเพ่งเด้งดัดเป่งตัวก่อนจากกระเรมาอยู่รีมยุลลีพุทธแดงให้แจ่พ่อแบงดังให้ไปสบายละทุกทานทุกทานทุกทานหาแนวทำทานเจิบเจิบเจิบ ไว้หน้าไว้หลังเราพี่น้องบ้านยัง ย่ามใดสิตีสองเนาะปะเนาะ เมื่อแม่นโซเฟอร์พระท่านมาหับดิฮะเนี่ย โอ้นี่ที่ผู้ขับมาให้ ปาฏิหาริย์ในโหเจแหงโหเจละจนสิ้นสุขโอ้ นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมาเบาให้มีเหตุผลจังสิสมเป็นคนดีเด้อแม่เด้อคำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเพิ่นว่าสร้างหยังบ่ทอสร้างนำทำบุญคุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แกหยังบ่ทอแกวัดแกว่าหนาหยังบ่ทอหน้ากิเลสเหตุหยังบ่ทอเหตุฆ่าคนตายเพิ่นว่าขายหยังก็พ่อขายแต่อย่าขายขี้หน้าทาอีหยังก็พ่อทาแต่อย่าทามืออื่นมือฮื้อพะนะเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็จังได้ว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วนับถือศาสนาพุทธคุณแม่เอิ้นตัวเองว่าเป็นชาวพุทธมามกะผู้จักการรักษาศีลกินท่านการสร้างน้ำทำบุญเออเฮ็ดบุญไปแล้วจังสี่อานิสงส์ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนนี้นำอยู่นำสู้นำทรงพอเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่เจ้าภาพทุกทุกท่านเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้ออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่เจ้าภาพอย่าลืมสองหกหนึ่งหาเด้อแม่เด้อ เอาละฮะนี่พอเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วกันลำกะเสเลงเด็กมาแล้วกันลำกะเสเลงอันละบ่เก่งละบ่กามาลำลำบ่ได้อยากไอ้ชาวบ้านปฏิบัติมอยไผนสกาแข่งสินสะแดงและก็แม่นมอยปฏิกาแข่งคนซื้อเสียงนั่นละซื้อเสียงนั่นละกระดังจนจนละดังจนจนละเขตทินสารคามก่อนลำเด็กก็ได้เป็นลำงามรับน้ำมาจังเอามาเอาให้ปานรถยนต์ให้ปานรถไปเล่นแต่บ่มีอย่างทางหน่อยบ่เศร้าเล่นนั่นแล้วเบิดกินหอเศร้าหอดหอเศร้าคงเขตหนองคายซื้อเสียงนั้นละก็ดังเป็นสายดังเป็นสักสามาน้ำผลมยุรีน้ำข่อยบีดังไอเสือน้ำข่อยบีดังไอซื้อก็กระเลือทะยองหาสู่แข่งคนเสียงนั้นเหลวพ่อปันไอปนละจรวดนิวเคลียร์ดังเสีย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  เป็นยังลาปวดขาติ เสีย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 ก็เป็นทั้งหมดแม่นทั้งหมุนซ้ำคนอย่ามาไก่ก็ไปมาสู่ผู้เลยต้องต่อยมาสู่ผู้เลยต้องต่อยเอาไม่กองล้นจุดข้ากังวังกา เปลี่ยนจะได้แม่ พ่อลงแล้วไปเงินกระจายแล้วตัวเหลืออีกสามสิบนาทีหนึ่งดอกปะนะ มักเดียวใดสั่งกันมาเอาขอบคุณขอบคุณคุณพ่อผู้ช่วยขอบพระคุณสำหรับคุณพ่อล้อมสีน้ำเด้อจ้าเด้อพี่น้องบ้านสะสี่เหลี่ยมพี่น้องบ้านย่างไก่ชิดติดเคียงขอบคุณขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านทุกๆนายนะคะที่มาให้ความดูแล นะคะมา ให้เกียรติสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพรักษาความสงบดูแลพี่ดูแลน้องขอบคุณขอบคุณพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพสุขุสุขคนเด้อแม่เด้อ ขอบคุณขอขอบคุณค่ะขอบคุณขอขอบคุณพี่การุณจางฉันมาได้จ้างหมอลำมา ได้จ้างหมอลำมาให้ศรัทธาจงเจริญเกตเงินไหลมากองหาเกตทองให้สมบังขอบคุณพ่อผู้ฟังขอบคุณพี่ผู้ฟังขอบคุณแม่ผู้ฟังที่มานั่งให้แรงใจที่มานั่งให้แรงใจวันเป็นใบเชื่อกันจากน้อยวันเป็นใบ วันเป็นเชื่อกันจากน้อยอย่าเป่าปากอย่าเป่าปล่อยอย่าเป่าเตรียมยิบไปเรเป็นละภาคอีสันเนื้อลูกถูกแกนทบโลกแกละมักบนลำกะละทบโลกแกละมักบนลำก่อนมาอยู่ที่น้ำบนซอยเชียเรือป่ามีงานหาไปหามาเบบี้งานหน้าไปหามาเวียพวกคนเมเนอเมนยากได้อยากได้ไปแล้วให้คู่กายมีลูกชายมาต้องไม่มาจองไว้เศร้านั่งกะสิแดงอาคาสิน บ่แป้งกันเบาถูกขอขอได้ไงได้เมียสามมาก่อนมูแล้ว แต่นั่งเด้อ